เปิดไมค์สิ พี่นัทเปิดไมค์ก่อน
โอเคโอเคเปิดแล้ว
แล้วเฮาที่สื่อสารกันหูเรื่องบ่
ฮะว่าอะไรนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เคได้ยิน
สิ่งที่ทำให้คนมือซ้าย
เฮ้ย ได้ยินละ
ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
แป๊บนึงนะพี่
โอเค
ขอโทษนะแต่ว่าหนูต้อง
มีสองตัว
ดู stream พี่ด้วยอ่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ยินเสียง
มีสองตัว
โอเคได้ยินละ
ลง ลงตรงนี้เหรอ มีอีกไหมเนี่ย
แล้วหนูมาลงอะไรของหนูเนี่ย อ๋อ ปวดหลัง
มันไปไหนแล้วอะวิ่งหายไปเลยฮัลโหล ในบ้านเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวหนูไปหาแป๊บนึงพี่นะ หนูกดกระโดด
Double kill.
ที่จริงอ่ะหนูไม่เห็นด้วยแหละว่าพี่นัทอะ ลงไปแล้ว
Triple kill. Quadra kill.
หมดแล้วพี่ตรงนี้หมดละ ผมยิงหมดละ
นั่งอย่างนี้ให้มันปวดหลังปวดหลัง
ขอเล่น ด้วยผมมาแล้วได้เลยพี่มิวสิก แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วพี่มิวสิกแต่อันนี้น่าจะเกมสุดท้ายแล้วพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มิวสิกมาเร็วๆนะ
ไม่อยากวาดรูปอะ พี่หนูเข้ามาดูไลฟ์พี่เวลาเดียวคือเล่นเกม
เฮ้ยยิงไม่โดนทุกคน ยิงไม่โดนเลยทำไมปืนนี้มันไม่เล็งเลยหรอ
Dominating.
เอามันยิงไม่โดนว่ะ
ใช่มันยังไม่โดนเลย
บ้าเอ้ย
กิล cooldown อยู่
วันนี้ทำไมพี่มิวสิกมาช้า ทำไมพี่มิวสิกมาช้าวันเนี้ย
เขาไม่ว่างหรือเปล่า
พี่มิวสิกไม่ว่างเหรอ
วันนี้หนูโดนเพื่อนแกล้งด้วย
อ๋อเพิ่งไปเตะบอลมาอ๋ออย่างนี้นี่เองเลยมาช้าใช่ไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่มิวสิก พรุ่งนี้มาเล่นกันนะ เปลี่ยนปืนดีไหมเนี่ย เปลี่ยนปืนดีกว่านะ เปลี่ยนปืนแล้วก็ไปซื้อที่อัพ ที่บ้านนี้ เป็นปืนสามสวัสดีครับพี่โจ
Unstoppable.
วิ่งไม่ทัน
พี่อินทรอฟพูดอยากเล่นด้วยอะ
ไม่ทันแล้วพี่โจทำไมพี่โจมาช้าวันนี้ ไม่ทันหลีเกี่ยวท้ายแล้วพี่โจ เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ อ๋อนี่เจอละ หัวแตกไปดี
ขึ้นไปหาพี่น็อตดีกว่า
ซื้อนี้ก่อน
วันนี้ตอนแรกอะเพื่อนหนูมันไอ้นี่ <coughs> ทักมาตอนที่หนูเล่นเกมอยู่
อ๋อ
แล้วทีนี้หนู บอกว่าจะทักทำไมเล่นเกมอยู่ มันน่าจะแกล้งหนูมันบอกว่า
พี่อินทรอฟพูดวันนี้เลิกช้า
<coughs> อะไรวะ
อ๋อวันนี้เลิกช้าเหรอ
มัน บอกว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะแล้วหนูก็ตกใจ หนูก็เลยถามไปว่าทำไมอุ๊ย มันยิงแรงจังวะ
มันอยู่ข้างบนเหรอพี่ มันอยู่กี่ตัว มันอยู่ข้างบนกี่ตัว อ๋อตัวเดียว
แล้วก็นะแป๊บนึง มีเพื่อนขี้แกล้ง
ของอยู่นี่
เอ๊ะมันไปไหนหมดเหลือสิบห้าตัว
อือฮึ
สิบห้าตัวอยู่ที่ไหนกันหมดเลย
หนูยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยพี่
ไม่รู้
อ้าว
พี่นับนั่นแหละล้าน
ฮะผมเพิ่งขึ้นมาฮัลโหล ผมเพิ่งวิ่งขึ้นมาเนี่ย
เอาล่ะ นี่ เสียงหัวเราะตัวเองน่ากลัวว่ะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะหรอกตอนนี้ไม่เจอใครเลยนะตอนนี้
รอหนูด้วย
ตอนนี้ไม่เจอใครเลยอะ
ตั้งแต่มาเล่นเกมกับพี่นี่ไม่เคยเห็นพี่เล่นตัวผู้ชาย
ผมเล่นบ่อยนะตัวผู้ชายถ้าได้ชุดใหม่ชุดใหม่ตัวผู้ชายผมก็ใส่ตัวผู้ชายนะ
ไม่ใช่
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อชุดผู้ชายอ่ะ
ธรรมดาผู้หญิง ถ้าเล่นตัวผู้ชายหนู หนูก็ยังเล่นเลย บางทีผู้ชายก็เล่น
พอดีเพิ่งได้ชุดใหม่มาก็เลย
อืม
เล่นตัวผู้ชาย
ใช่ใช่หนูยังไม่ได้โหลดเลย แต่ถ้าเป็น ตัวผู้หญิงเนี่ย ก็จะใส่ตัวเนี้ยชุดประจำ
ผมเปลี่ยนไปเรื่อยชุดอ่ะ
ฮะ
ผมเปลี่ยนไปเรื่อยชุดนะ ผมเปลี่ยนทุกวันผมเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์แหละเสื้อ
ใคร อืม แต่หนูไม่เปลี่ยนชุดหนูใส่อันนี้ก็ใส่ไปเลย หรือไม่ก็อีชุดไอ้นั้นอะไออเจ้าอะไรน่ะ
เฮ้ยไปไหนหมดอ่ะ
ใส่อยู่ตรงนั้น ชุดอะไรนะแม่กาลเกต
ปีด้วยเหรอ
ไปที่คลังแสง
เฮ้ย
อืม นั่นแหละหนูจะไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว เบอร์สองโดนแล้วเบอร์สองโดนแล้ว
สิบสองคนแล้ว
โอ้ยเบอร์สองตึงจัด สงสัยจะอยู่ตรงนู้นเยอะหรือเปล่าหาใครไม่เจอเลยนะ วิ่งทั่วแมปแล้วเจอแล้ว
เออใช่พี่ที่มันยิงหนู
หลังมาพี่
บอทหรือมั้ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หรือมันเอาอีกแล้ว
เบอร์สองตุยหลังให้หน่อยครับ ไม่ทันเบอร์สองมันอยู่ข้างบนตรงปั๊มน้ำมัน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
โอ้ยแล้วมันยิงไม่โดนอ่ะมันเป็นอะไร
สองตัวสองตัว
เออ
ต้องให้เบอร์สองจัดการเอา ขึ้นไปมีสองตัวนะตรงปั๊มน้ำมัน
พี่อินทรอฟพูดตายแล้ว
ตายแล้วใช่ตายแล้ว
จริงจริง โอ้เพื่อนเนาะ เบอร์สองอย่าไปทางนั้นเพื่อน เออไปชุบดีกว่า
พี่อินทรอฟพูดจะชนะไหม
โอ้ยเบอร์
จะชนะไหมเหรอนี่เบอร์สองแบกครับผม
มันเปลืองไอ้วะ
เพื่อนเบอร์สองเขาแบกนะ ไม่รู้จะชนะไหมแต่พี่เบอร์สองแบก
เออนั่นแหละ
รู้อย่างเดียว
แต่มันเปลืองไอ้วอ ชิ
รู้อย่างเดียวว่าเบอร์สองแบกกับพี่พี่โจ ดูพี่เขาโหดนะ
หนูเกิดมันติดรอบแล้ว
อุ้ยอุ้ยพี่เบอร์สองร่วง
เฮีย เฮียละ หนูควรจะกลับไปเก็บศพเดิมไหม เออเออเออยิงมาเลย
เออ แบกไหมล่ะ พี่เขาตึงอ่ะพี่เขาตึง
พี่นัด
ครับผม ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนวาดรูปนะ กินข้าวก่อนนะทุกคน